สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel สอง แสนร้านค้าในแอปถุงเงิน เตรียมรับเงินเยียวยา 3,000 บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมปัจจุบัน และที่สำคัญเลยนะครับ ทันต่อสถานการณ์ล่าสุดอย่างต่อเนื่อง กระทรวงการคลังนะครับ ปัจจุบันเผย สอง แสนร้านค้า ในพื้นที่ หก จังหวัด ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 3,000 บาท ชี้จะมีกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจสอบ สถานะก่อนโอนเงินให้ สามพัน บาท ส่วนร้านค้าที่อยู่ในกลุ่มช่วยเหลือ แต่ยังไม่มีถุงเงิน แนะลงทะเบียนผ่านคนละครึ่งสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารสรรหาคลิปที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ มาติดตามรับชม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ต่อในคลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม แหล่งข่าวจากทางกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าตามที่มีมติครม.อนุมัติเงินเยียวยา ผู้ประกอบการร้านค้าและเครื่องดื่ม ในพื้นที่ หก จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ นนทบุรี สมุทรสาคร ที่ไม่มีลูกจ้าง จะได้เงิน สามพัน บาท แอปพลิเคชันถุงเงิน นั้นซึ่งทางร้านค้าที่อยู่ในระบบแอปถุงเงิน มีกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคน โดยมีทั้งผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม และอยู่นอกระบบประกันสังคม อย่างไรก็ดีจากทางกระทรวงการคลังได้มีการตรวจสอบข้อมูล พบว่ามีร้านอาหารและเครื่องดื่มที่อยู่นอกระบบประกันสังคม แล้วอยู่ในพื้นที่ หก จังหวัดดังกล่าว ประมาณกว่า สองแสน คน โดยในส่วนนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยารายละ สามพัน บาท ซึ่งจะมีหน่วยงานจากทางกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ไปทำการตรวจสอบสถานะร้านค้าอีกครั้ง ว่าเป็นร้านค้าที่ขายอาหารจริง ก่อนที่จะ มีการโอนเงินให้กับทางร้านค้า ทั้งนี้ในกรณีที่ร้านค้าและเครื่องดื่มที่อยู่ในเขตพื้นที่ หก จังหวัด ดังกล่าวนั้นยังไม่ได้อยู่ในระบบแอปถุงเงิน สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการที่จะได้รับเงิน สามพัน บาท ผ่านแอปถุงเงิน ผ่านโครงการคนละครึ่ง ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยหากมีการตรวจสอบแล้ว ผู้ประกอบการจะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา สามพัน บาทเช่นเดียวกัน ส่วนกรณีที่ผู้ประกอบการร้านค้าที่มีลูกจ้างด้วยนั้น ผู้ประกอบการจะต้องไปลงทะเบียนกับทางสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพื่อรับเงินเยียวยา ตามจำนวนของลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน ในอัตรา สามพัน บาทต่อคนต่อหัว และลูกจ้างที่เป็นสัญชาติไทย จะได้รับความช่วยเหลือในอัตราเงินเพิ่มอีกจำนวน สองพัน บาทต่อคน ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าที่มีลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วนั้นจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมในอัตรา สองพัน บาทต่อคน ซึ่งเป็นการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากการให้ความช่วยเหลือผ่านระบบประกันสังคม ที่ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน ไม่ได้ทำงานจากเหตุสุดวิสัย ในอัตราร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตลอดระยะเวลาโครงการที่มีคำสั่งปิดสถานที่แต่ไม่เกิน เก้าสิบ วันเป็นต้น อย่างไรนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตแน่นอนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม